มาถึง น้ำตกพลิ้วแล้วครับจอดรถเรียบร้อย จอดรถไว้เรียบร้อยแล้ว กำลังจะพาเข้าไปชมน้ำตกพลิ้ว
ผมบวชอยู่ 5 เดือนเนี่ยเพิ่งสึกเมื่อ
เข้ามาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่สแกนโควิด
5 เดือน
ครับ
เมื่อสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์เข้ามาอยู่มาพบหัวหน้าไง ต้นไม้มันล้มไงล้มขวางทาง ที่พระอาจารย์ท่านพัฒนาไว้อ่ะแล้วมาขออนุญาตตัดเอาหลบทางรถ
พาไปชมน้ำตกอันนี้ก็จะเป็นระเบียงชมวิวนะฮะ ก่อนลงไปดูน้ำตกพลิ้ว เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับ ดูรอบๆข้างบนชมวิวกว้างๆไปก่อน ยังไงเสียงน้ำตก ธรรมชาติจริงๆนี่ น้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรี
นี่สุดท้ายคือปลาเขาเรียกปลาอะไรหญิงอ่านชื่อให้ปลาอะไร
ปลามันให้จับด้วยนะเนี่ย
เนี่ยไปถ่ายตรงป้ายอะไรไม่รู้
เดี๋ยวลง พาลงไปดูปลาดีกว่า ลงไปดูข้างล่างนะครับจะได้ชัดๆ
ฉันเคยเข้าไปดูของบิลลี่นะ ที่บิลลี่ถ่ายทำแล้วส่งลงใน YouTube อ่ะ มันเป็นช่องอะไร
ช่อง channel ส่วนตัว
บิลลี่อะไร นี่ไงนี่บิลลี่ถ่ายนี่ไปด้วยเนี่ยนี่ เนี่ย ถ่ายป้ายนี่เรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อนี่เขาแนะนำ
กายักษ์
กิ้งก่ายักษ์ มีกิ้งก่ายักษ์
โอ้ปลามันเชื่องน่าดูนี่ดิ ปลาให้จับด้วยนี่
จับเล่นได้ด้วยเหรอ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงจับได้นี่ไง
นี่ไง โอ้ยแป้ง
ดูน้ำตกพลิ้วมีปลาเพียบเลยจับเล่นได้ครับเขาเชื่องมาก
นี่ไง นี่ไง นี่จับขึ้นมาให้ดู ปืนปืนปืนเลยอ่ะ เอาขาลงไปดิเอาขาลงไปดิ
ไม่ตื่นเลยอ่ะดูเขา ให้เขาตอดได้ไหมตอด
ตอด
นวดขาเลยเหรอ
นี่เนี่ยเอามือลงไปมันก็มาตุกนี่เนี่ยเอามือลงไปมันก็มาจุ่มละ
แล้วฟันเขาจะเจ็บป่ะฟันเนี่ย
เอามือลงไปมันก็มาจุ่มละเอาลงไปดินี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จุ๊บ
เอ้ยมัน เอ้ยจักรจีจักรจี มีมันนวดขาด้วย
ใช่ใช่ใช่
อย่างงับไปนะลูก
เอาลงไปเยอะๆเลย นี่เห็นไหมคนละนิด
เฮ้ยนี่
คนละนิดคนละหน่อย
มีฟันอยู่มีฟันอยู่
หญิงถ่ายรูปหญิงยังอ่ะเขาถ่ายให้เปล่า
เนี่ย
หรือเซลฟี่เองไปแล้ว
มาตอดมาตอด
เลยอ่ะ
เยอะเลยครับเห็นไหม
เอ้ยไอ้นี่ตัวยักษ์อ่ะ
เอ๊ะสวยหญิงสวยเห็นน้ำตกเลย
มีฟัน
จิกมันจิก
มีฟันนะมีฟันนะ
เอาถ่ายรูปก่อนนี่
มึงอย่าโดดนะ
เดี๋ยวไปชมวิวรวมๆขึ้นไปเนินหินเลย
ขอภาพ
โอ้ยเมื่อกี้ลงไปแม่งยังไม่